สถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เสนอ TIPMSE Radio สถานีความรู้เรื่องการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิล TIPMSE Radio สนับสนุนโดย บริษัทไซดาบี้ออยล์มรกตจำกัดมหาชน คุณผู้ฟังคะกว่าจะมาเป็นบรรจุภัณฑ์แก้วได้นั้น ต้องอาศัยวัตถุดิบในการผลิตหลายชนิดด้วยกัน ทั้งทรายแก้ว วัตถุดิบที่สำคัญ โดยมีทั้งสิ้น 2 ชนิด คือ ทรายแก้วขาวใช้ผลิตแก้วใส และทรายแก้วดำหรือสีชา ใช้ผลิตแก้วสี นอกจากนั้นยังมีส่วนประกอบสำคัญอื่นๆ ทั้งหินปูนหรือไลม์สโตน ที่มีคุณสมบัติทำให้แก้วแข็งแรง และทนทานต่อสารเคมี เศษแก้วทำหน้าที่ช่วยเร่งปฏิกิริยาในการหลอมเหลว หินฟันม้ามีคุณสมบัติเพิ่มความคงทนของเนื้อแก้ว และโซดาแอชที่จะช่วยลดอุณหภูมิของการหลอมเหลวทำให้ขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้น ส่วนประกอบทั้งหมดจะถูกนำมาหลอมรวมกันที่อุณหภูมิ 1,600 องศาเซลเซียส จากนั้นส่งไปขึ้นรูปต่อ โดยลดอุณหภูมิลงมาที่ 800 ถึง 1,000 องศาเซลเซียส และขึ้นรูปด้วยกระบวนการที่เหมาะสม ซึ่งกระบวนการขึ้นรูปมีอยู่ 3 รูปแบบ คือ Blow and Blow เป็นการใช้ลมแรงสูงเป่า วิธีที่ 2 Press and Blow คือการใช้เดือยอัดน้ำแก้ว และวิธีที่ 3 Narrow Neck Press and Blow เป็นวิธีที่คล้าย Press and Blow แต่ปากจะแคบกว่า ซึ่งเมื่อขึ้นรูปแล้วจะลดอุณหภูมิลงเหลือ 550 องศาเซลเซียส และส่งต่อไปเคลือบน้ำยาและพิมพ์สีตามต้องการ แล้วจึงนำไปบรรจุสินค้า ตอนหน้าจะมาฟังกันต่อนะคะ ว่าบรรจุภัณฑ์แก้วมีการใช้งานในรูปแบบใด และมีข้อดีอย่างไรบ้าง สำหรับวันนี้TIPMSE ลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ